น้องชาวราศีกุมภ์ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางดวงของท่านเต็มไปด้วยความสำเร็จเต็มไปด้วยความสมหวังความมุ่งหวังชีวิตพลิกเปลี่ยนแบบน่าอัศจรรย์มีทรัพย์สินเงินทองมีความรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนามี Wheel of Fortune หรือว่าขุมทรัพย์โชคโชคลาภมหาศาล มี The Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาในวงจรชีวิตรวมทั้งจุดดีจุดเด่นอีกหลายๆด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมองจุดที่มันไม่ค่อยดีประกอบควบคู่กันไปด้วยนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เกือบจะครึ่งปีเข้ามาแล้วนะครับชีวิตของเรายังต้อง เดินหน้ากันต่อไปเราจะท้อถอยไม่ได้นะครับไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคกันอย่างไรเราต้องสู้เราต้องมีแผนงานมีแนวทางให้กับตัวเองด้วยนะครับการพยากรณ์ดวงการรับฟังเรื่องดวงก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงการเลือกแนวทางชีวิตเป็นสิทธิเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับวันนี้หมอฮักก็จะนำคลิปพยากรณ์มาบอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆให้ท่านได้รู้และก็เข้าใจนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูที่ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยซึ่งแต่ละที่แต่ละแห่งก็อาจจะนับไม่ตรงกันเท่าไหร่นักอาจจะคลาดเคลื่อนกันอยู่วันสองวันพี่น้องก็เลือกเอานะครับเลือกว่าจะดูในช่วงราศีกุมนี้หรือไม่ก็อาจจะขยับไปดูราศีอื่นตามที่ท่านเคยดูด้วยนะครับแต่ว่าหมอฮักก็จะเอาช่วงเวลานี้มาเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะพิจารณากันเรื่องดวงด้วยนะครับหรือไม่ท่านที่ผูกดวงเป็น ลัคนาราศีกุมนะครับก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตด้วยนะครับรวมทั้งการแก้ไขอนาคตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางแนวทางอาชีพจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นกันเลยนะครับเริ่มต้นจงตรงที่ สิบไม้เท้านะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับสิบไม้เท้าคืองานที่มั่นคงขึ้นนะครับงานที่จะมีตำแหน่งที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับการแต่งตั้งการโยกย้ายการมอบหมายให้งาน ที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นยกระดับขึ้นไปจากพนักงานนะครับมีระดับก้าวหน้ามั่นคงขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นการบริหารงานที่มีความสำคัญเข้ามาด้วยนะครับนั่นคือการเติบโตพัฒนาการของท่านในคนที่ ทำงาน ประจำนะครับงานประจำก็เติบโตขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับยกระดับตัวเองได้ดีมากๆสำหรับคนที่ทำอาชีพส่วนตัวมีธุรกิจของตัวเองท่านก็มีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาการเจรจาการที่มีธุรกิจใหม่ๆที่มันพร้อมที่จะขยายโอกาสตัวเองให้มั่นคงต่อไปด้วยนะครับนี่คือเรื่องของการงานที่เปิดกว้างขึ้นมาแล้วก็ดีเด่นมากๆในช่วงพฤษภาคมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับนี่เป็นจุดที่อาจจะมีข้อเปรียบเทียบอยู่สำหรับท่านบางคนนะครับเป็นเรื่องของจิตใจสภาวะบางอย่างที่ยังกังวลอยู่กับเรื่องของการงานอาชีพบางอย่างบางด้านเราบางทีก็อาจจะไปมัวกังวลอยู่กับจุดที่เรายังไม่ได้รับหรือไม่สิ่งที่มัน หมุนเข้ามาแบบไม่ทันไม่ทันใจเรานั่นแหละนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลมีความทุกข์มีความเครียดอยู่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวราศีกุมจะต้องเลือกนะครับว่าสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราทำ นั้นมีคุณค่าอยู่หรือไม่พอใจหรือไม่พอใจขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับถ้าเผื่อว่าเราพอใจเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราได้มาเราทำมานะครับความสุขมันก็จะเติบขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เราก็ยังมุ่งหวังไปในการที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไปจมอยู่กับอดีตไปจมอยู่กับความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างซึ่งนั่นก็คงจะพงส่งผลเสียมากกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของอาชีพการงานนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับ Wheel of Fortune คือกงล้อของโชคชะตาของทรัพย์สมบัติมหาศาลของการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์น่าทึ่งชีวิตเหมือนกับว่ากำลังจะมี ปาฏิหาริย์เข้ามานะครับสิ่งที่ท่านคิดว่าไม่ได้สิ่งที่ท่านคิดว่าสูญเสียการงานที่ท่านเคยติดต่อไว้มันทำท่าว่าจะล้มเหลวนะครับหรือไม่ก็อ่ะถูกปฏิเสธไปในก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแบบย้อนกลับมาให้เราได้รับโอกาสนั้นนะครับทำให้หน้าที่การงานของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับจากสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลายเป็นดีขึ้นอะไรที่ กำลังทำท่าว่าจะแย่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปมีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือมีคนบอกทิศทางหรือว่าอะไรที่จะทำให้มันดีขึ้นมันก็จะพลิกเอาสิ่งนั้นเข้ามาด้วยนะครับมีโอกาสของท่านจะได้รับความสำเร็จความสมหวังรุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานเติบโตขึ้นไปอย่างมั่นคงด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆก็จะตามมาชีวิตของท่านก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมามีความโด่งดังมีเกียรติยศเข้ามาด้วยนะครับนี่คือความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องชาวราศีกุมนะครับควรจะได้รับและก็ควรจะไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สองเรื่องของการเงินทรัพย์สินเงินทองรายรับรายได้เป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับมามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือสอง ไม้เท้านะครับสองไม้เท้าคือการงานการเงินเชื่อมโยงถึงกันนะครับการงานคือเติบโตมั่นคงขึ้นมีงานเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นแล้วก็ตามมาด้วยคำว่าการเงินมีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีกำไรมีการที่เราจะได้รับเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับนี่คือเส้นทางของการเงินที่มีพัฒนาการต่อเนื่องไปอย่างมั่นคงด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น Star นะครับ Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับคนที่มีปัญหาคนที่เจออุปสรรคในเรื่องของเงินเงินทองทองมีภาระหนี้สินตรงนั้นตรงนี้ในช่วงพฤษภาคมนะครับฟ้าหลังฝนสดใสขึ้นมาคุยกันได้สบายๆแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามดาบนะครับนี่เป็นจุดที่ควรระวังนะครับอย่ามองข้ามนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไป ฟังแต่เรื่องของคำว่าดีอย่างเดียวจุดที่หมอฮักเตือนว่าควรระวังไม่ฟังไม่ดูก็อาจจะมองว่าหมอฮักนี่หมอฮักนี่พูดแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวไม่มองจุดด้อยเลยนะครับนี่สามดาบนะครับสามดาบคือจุดที่ควรระวังเรื่องความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นมาในเรื่องของการเงินเพราะคำว่าใจร้อนประมาทการตัดสินใจผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญาไม่รอบคอบไม่รัดกุมเหล่านี้เป็นปัญหานะครับที่เราอาจจะเจอถ้าเผื่อว่าเราไม่ระมัดระวังนะครับก็อยากจะแนะนำป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับจะทำสัญญาเอกสารใดๆก็ตามก็ขอให้ชัดเจนถูกต้องไม่ประมาทรอบคอบอย่าตัดสินใจด้วยคำว่าใจร้อนด้วยนะครับรวมทั้งก็ต้องระมัดระวังคนอื่นๆด้วยนะครับเราจริงใจเราจริงจังแต่คนอื่นอาจจะมีตัวแปรสำคัญทำให้เราเสียหายด้วยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัวจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเดอะมูนนะครับจุดนี้เป็นเรื่องที่ควร ดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ The Moon คือความคลุมเครือการตัดสินใจไม่ค่อยถูกต้องอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันมันมันแฝงลึกอยู่ในใจภายในครอบครัวหรือเรื่องของความรักที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับรอคอยเวลาหรือไม่ก็ ไม่รู้จะหาเรื่องพูดอย่างไรหาวิธีการอย่างไรคือมันตื้อๆตันๆอยู่ในใจอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าสักวันหนึ่ง แนวทางนั้นก็จะมีเข้ามานะครับเราใจเย็นๆใจนิ่งๆตั้งสติให้ดีๆกับเรื่องบางอย่างกับปัญหาบางอย่างที่ต้องตัดสินใจนะครับแล้วเราก็จะพบทางออกทางเดินที่มันค่อยๆสว่างขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น judgment นะครับอาการรอคอยแล้วจะสมหวังนะครับคนที่กำลังรอคอยความรักรอคอยคนรักรอคอยอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นมาในครอบครัวในวงจรชีวิตของเรานะครับก็มีโอกาสนะครับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงยังมีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับมีบุญด้วยนะมีวาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีคำว่าปุเพสันนิวาสมีพรหมลิขิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางดวงของความรักยังมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังยังมีโอกาสของการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ดีให้พบสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยอธิษฐานขอได้อธิษฐานได้ตั้งจิตดีๆภาวนาในสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับก็เรื่องของผู้ใหญ่ยังเป็นตัวแปรเข้ามาด้วยนะครับในเส้นทางของการเลือกการตัดสินใจในแนวทางของความรักด้วยนะครับนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการจะผ่านพ้นปัญหาการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้รวมทั้งเรื่องของโอกาสความรักก็จะสมหวังด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่เรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องทิศทางแนวทางการแก้ไข ของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับ Emperor นะครับดวงความคนจริงนะครับคนเก่งคนกล้าคนมั่นคงคนที่เป็นผู้นำคนที่จะประสบผลสำเร็จจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความโด่งดังมีอำนาจวาสนามีบารมีอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับนั้นโอกาสของชาวราศีกุมคือจะได้มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่ไม่เคยดีอาจจะเป็นเรื่องของการงานช่วยเหลือเรื่องของการงานจะมีงานดีๆเข้ามามอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำหรือไม่ก็อาจจะตัวเรากำลังจะก้าวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงแบบมี อนาคตที่สดใสขึ้นได้พบความสำเร็จด้วยมากมายทีเดียวนะครับพลิกสถานการณ์วิกฤตเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับโด่งดังมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีบารมีเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาเยอะๆนะครับพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตจากคำว่าหนี้สินเป็นความสมบูรณ์มั่นคงมีเงินล้านเข้ามาด้วยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเรื่องการค้าขายการงานใหม่ๆเข้ามารวมทั้งเรื่องของโชคลาภปาฏิหาริย์ก็จะมีเข้ามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของโอกาสความรักก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่จริงจังจริงใจเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถหรือว่าเป็นคนที่พึ่งพากันได้นะครับบางคนก็จะมีความรักที่ติดต่ออยู่คบหาอยู่กับคนที่เป็นชาวต่างชาติในช่วงนี้ด้วยนะครับดีไหมโอกาสของท่านคือความมั่นคงโอกาสของท่านคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินหรือว่าเป็นความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นราชาดาบนะครับแน่นอนที่สุดนะครับเรายังมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการต้องสะสางเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับอย่าทำอะไรด้วยคำว่าใจร้อนหรือไม่ก็เอาแต่ใจตัวเองซึ่งจะส่งผลกระทบและเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องแนวทางชีวิตทั่วๆไปนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรตามใจตัวเองเวลาที่เราเจอปัญหาก็ขอให้แก้ด้วยคำว่าสติและปัญญานะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วท่านก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับนี่ก็ยังมาเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นคำนะคำแนะนำนะครับอัศวินถ้วยต้องมาในรูปแบบของคำว่ารอบคอบสุขุมใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการโครงงานเรื่องของการตัดสินใจเรื่องปัญหาทั้งหลายทั้งปวงขอให้ศึกษารายละเอียดในการแก้ไขให้ชัดเจนด้วยนะครับความรักก็ต้องรู้จักคำว่าอดทนและรอคอยใจเย็นๆแล้วโอกาสต่างๆก็จะเข้ามาด้วยนะครับขึ้นอยู่กับคำว่าความรอบคอบด้วยนะครับการจะตัดสินใจอะไรบางเรื่องบางอย่างบางทีอาจจะยังไม่เข้ามาแบบรวดเร็วปุบปับกระทันหันต้องมีช่วงเวลาของเขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องของคนรักความรักด้วยนะครับมีช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วเราก็จะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามในการที่จะประกอบการพิจารณาเรื่องของการพยากรณ์ด้วยนะครับเป็นอะไรพี่น้องชาวราศีกุมมาดูกันนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับสุดยอดของอัจฉริยะสุดยอดของคนที่มีความรู้ความสามารถสุดยอดของคนที่พร้อมจะได้รับความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงด้วยนะบางทีก็จะเป็นเรื่องของคำว่าสิ่งมหัศจรรย์สิ่งเหลือเชื่อนะครับอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งจะเชื่อมโยงกับวงจรชีวิตของพี่น้องชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะมากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ความเข้าใจเรื่องเหล่านั้นการถ่ายทอดเรื่องเหล่านั้นไปสู่คนอื่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นนักคิดคนที่เป็นนักปราชญ์เป็นศิลปินมีโอกาสที่จะสร้างงานตัวเองได้แบบมีความมั่นคงมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับอันนี้เป็นจุดที่โดดเด่นเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแต่เรื่องของรายจ่ายนะครับแม้ว่า เงินจะเยอะนะครับรายรับรายได้ดีแต่ว่ารายจ่ายก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของข้อผิดพลาดในเรื่องของรายจ่ายอยู่ด้วยนะครับความรักก็เป็นเรื่องของคนที่บางทีนะครับอาจจะยังเชื่อมั่นในตัวเองรอคอยการตัดสินใจต่างคนต่างอยู่ต่างคนที่ต่างคนต่างคิดอยู่นะครับและรอคอยการที่เราจะกลับมาประนีประนอมเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยต่อจากนี้ไปนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับการงานอาชีพของท่านนะครับเติบโตมั่นคงก้าวหน้ามีความสำเร็จมีความสมหวังมีชื่อเสียงโด่งดังจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องของการงานแบบที่มีความอัศจรรย์ด้วยนะครับงานที่บางอย่างเราคิดว่าไม่ได้ก็จะกลับมาได้เติบโตอย่างมั่นคงจะมีเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆก้าวหน้ารุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบที่เราเองนะครับก็รู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อด้วยก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของโอกาสการเงินก็จะมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหลายเส้นทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าขายการติดต่อการที่จะมีธุรกิจใหม่ๆการเปิดโอกาสเส้นทางของการงานการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของความรักอาจจะมีปัญหารอคอยการตัดสินใจตรงนั้นตรงนี้ยังไม่ลงตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามความรักของท่านเริ่มที่จะสดใสเข้ามาเริ่มที่จะมีแนวทางของการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคนที่รอคอยความรักจะสมหวังจะพบเจอคนที่เป็นผู้นำคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกับเราด้วยนะครับแม้ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาในการรอคอยอยู่บ้างก็มีโอกาสที่จะได้รับความมั่นคงในเรื่องของความรักหลายๆท่านก็อาจจะมีการรอคอยความรักที่เป็นคนต่างชาติอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้นะครับโอกาสแนวทางทิศทางของท่านคือการผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตไปสู่ความมั่นคงดีขึ้นดีเยี่ยมขึ้นมาด้วยนะครับเติบโตอย่างมากๆมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบทบาทของคนที่รับผิดชอบมากขึ้นเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับมีเกียรติยศเข้ามามากมายอำนาจวาสนาก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับทรัพย์สินเงินทองดีเข้ามาด้วยนะครับชีวิตครอบครัวมีความมั่นคงสมบูรณ์แบบนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้แต่ความรู้สึกตัวเองเข้าไปตัดสินแก้ไขปัญหานะครับต้องมีเหตุมีผลใจเย็นๆประคับประคองเรื่องที่ควรรอเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการอดทนก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวราศีกุมต้องระมัดระวังต้องนำมาปรับใช้ด้วยนะครับเพื่อรอคอยโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับจะสำเร็จในจะสำเร็จได้จะมั่นคงได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไม่ประมาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเป็นแนวทางเพื่อที่เราจะปรับใช้ประยุกต์ใช้หรือว่าเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกุมจงได้รับกับความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้ารุ่งเรืองพบกับความยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาชีวิตเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาหรือไม่ก็นอกเหนือการคาดคิดเหมือนกับว่าชีวิตมีปาฏิหาริย์ตลอดเวลาด้วยนะครับความรักขอให้ยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบทรัพย์สินได้มาตลอดเวลาด้วยนะครับและที่สำคัญก็ไม่ประมาทด้วยนะครับขอให้มีความ ปลอดภัยในการเดินทางขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ